คนาราศีกัน เดือนมิถุนายน สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน เป็นช่วงที่จะต้องระวังการสื่อสาร การติดต่อ การพูดคุย การเจรจา การปะทะ หรืองานด้านเอกสารผิดพลาด ต้องแก้ไข นะครับ ต่างๆ ตรงนี้ให้คุณรอบคอบในการดำเนินไป ระวังการขีด การเขียน การจดบันทึก การเซ็น แม้กระทั่งมีคนมาพูดไม่ดีใส่คุณนะ เกิดขึ้นก็ได้ในดวงชะตา แต่การเงินนั้นโคจรยังโดดเด่น มีโอกาสที่ดีในเรื่องราวของการเงินนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชร โหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกันในช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน ชะตาการงาน ชะตาการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนฟังคำพยากรณ์กดถูกใจกดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมี โปรโมชั่นพิเศษ นะครับที่ดี นะครับ ก็คือ ดูดวงส่วนตัวกับผมเพียง เก้าสิบเก้า บาท จากปกติ สองพัน บาท นะครับ ก็คือคุณจะได้รับส่วนลดถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียว นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจ่ายเพียง ห้า บาทจาก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับ ผม ทำโปรโมชั่นโควิด สิบเก้า นะครับ ให้กับคุณ ฉะนั้นทักแชททักไลน์เข้ามาที่ เพจ Facebook ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราพยากรณ์ก็ไปพิมพ์เอานะครับ หรือเป็น Line worayano นะครับ ที่ ไอ ดี ด้านล่างนะครับ นะก็แอดเข้ามานะครับ ก็มาสอบถามแอดมินก็จองคิวได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการพยากรณ์ก็จะเป็นการพยากรณ์ดาวจรกระทบดาวเดิมแปลเป็นเหตุการณ์นะครับ ซึ่งจะชัดเจนกว่าการพยากรณ์ตรงนี้ที่เป็นการพยากรณ์เฉพาะดาวที่โคจรในท้องฟ้า นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าพลาดโอกาสนะครับ โปรแบบนี้ผมไม่ได้มีให้ใครง่ายๆนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันทักแชทเข้ามาเลย ทักไลน์เข้ามาเลย ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับ ไวที่สุด เป็นไปได้อย่าโทรนะ โทรไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับ คุณจะได้รับผลประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือว่าประสบการณ์ในการดูดวงผมก็ เคยดูดวงมาหรือเข้ามาศึกษาศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับการทำนายดวงก็ตั้งแต่อายุ สิบสอง ตอนนี้ก็ล่วงเลยมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากสถิติในการเก็บ นะครับ มาพยากรณ์ให้กับคุณ ฉะนั้นแล้วท่านใดที่กำลัง จะทำอะไรจะลงทุนจะขายบ้าน หรือมีปัญหาการเงินจะรอดไหม นะหรือว่ามีคดีความนะครับหรือว่าจะดูดวงลูกลูกจะดีไหมนะครับหรือว่าพื้นดวงเขาเป็นยังไงนะครับหรือว่า ต้องการอะไรต่างๆนะครับที่อยากรู้อนาคตนะครับหรือว่าอยากรู้อนาคตอันใกล้นะครับนะก็แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับหรือจะขายบ้านขายที่ดินนะครับโอนกิจการอะไรต่างๆนะครับจะลงทุนอะไรต่างๆนะครับรีบแอดไลน์มาโปรนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะครับเพิ่งทำครั้งแรกทำไปแล้วเมื่อวานนะครับ เพราะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกันย์ นะรีบทักไปไม่อยากให้เสียโอกาสนะครับ นะในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังมีดาวพระเกตทับดวงชะตาดาวพฤหัสเป็นอริดาวประจำตัวร่วมพระราหู นะครับอยู่ในจุดที่เรียกว่าสุภะร่วมร่วมกับพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่ในเรือนของศุกร์ฉะนั้นแล้ว การติดต่อสื่อสารเจรจาก็จะราบเรียบได้หรือว่ารื่นได้นะครับ นะฉะนั้นแล้วการปรับเปลี่ยนเข้ากับผู้อื่นก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าในดวงชะตานั้นนะครับต้องระวังคำพูดการสื่อสารการติดต่อการเจรจาการขีดการเขียนการเซ็นการจดบันทึกหรืองานด้านเอกสารนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารต่างๆจะมีปัญหาได้ง่าย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันต้องระวังความเป็นไปตรงนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็ การสื่อสารให้ยิ้มเข้าไว้บางคนจะเข้าใจคุณผิดได้ง่ายในช่วงนี้ นะครับไอ้นี่มันเป็นอะไรอะไรลักษณะนั้นเลยนะก็คือว่า ยิ้มเข้าไว้มีอะไรยิ้มเข้าไว้นะครับแล้วก็พูดให้มันดีๆนะมันอาจจะแปลว่ามีเหตุการณ์ให้คุณพูดไม่ดีใส่ผู้อื่นหรือมีผู้อื่นพูดไม่ดีใส่คุณก็เป็นไปได้ ดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าชาวกันนั้น จะมีคนมาจ้องจับผิดจะมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานหรือมีคนมากวนประสาท มีคนมาหาเรื่องนะครับช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพการเจ็บป่วยระวังอารมณ์ทางจิตใจ หลงอะไรจะหลงมาก นะครับหรืออยากได้อะไรอยากซื้ออะไรในช่วงนี้ก็จะไปตามอารมณ์ได้ง่ายนะครับหรือมีอารมณ์แห่งความอยาก บางอย่างเข้ามาสู่วิถีของจิตใจที่จะชักจูงอารมณ์เข้าไปสู่สิ่งต่างๆได้ง่ายเช่นหลงอะไรอยากได้อะไรรักอะไรเกลียดอะไรเป็นจะเป็นไปลักษณะนั้นง่ายนะครับบางทีไม่รู้จิตใจตัวเองหรอก นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับด้วยอิทธิพลของดาวบอกว่ามีโอกาสเข้าใกล้ศาสนาเข้าใกล้ธรรมะเข้าใกล้โหราศาสตร์หรือเข้าใกล้พิธีมงคลมีกิจกรรมมงคลมีกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาหรือได้ไปในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้สิ่งมงคลก็ได้ นะครับได้วัตถุมงคลก็ได้หรือว่ามีโอกาสมีเหตุการณ์ให้ได้ไปทำบุญก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีจะเกิดครรลองที่ดีมีสิ่งนำทางที่ดี ช่วงนี้อ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่นะจะเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาอย่า ผีผามอย่าตัดสินใจอย่าแบบรวดเร็วอย่า ประมาทกับชีวิต เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในมุมไม่ดีอยู่ ท่านใดที่รอกัน ทำอะไรต่างๆ ท่านใดที่รอจัดการหรือทำอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถก็ชะลอก่อนหรือเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับบางท่านอาจจะมีเหตุการณ์ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้นะครับในช่วงนี้หรือแม้กระทั่งในดวงดาวชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโอกาสได้เงินแบบลับๆหรือว่ามีเหตุการณ์ให้ได้ใช้จ่ายออกไปบางอย่างแบบลับๆไม่เปิดเผย หรือแม้กระทั่งว่ามีเหตุการณ์ใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรม หรือว่า พอไปปลายเดือนเนี่ยมันจะทายว่าอย่างนี้นะ มีมีโอกาสได้รับการสนับสนุน มีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นลักษณะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะหรือว่า มันจะทายอีกหนึ่งว่าจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆ นะครับมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆได้ไม่ต้องออกแรงมากหรือนักค้านักขายเนี่ย นะครับถ้าทำมาค้าขาย ต่างๆมีโอกาสล่อเงินเข้ามามากกว่าเดิมหรือมีเหตุการณ์ให้เงินได้เงินง่ายขึ้น นะครับดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับอาจจะมีโชคลาภในเรื่องราวของการเงินเช่นซื้อหวยถูก นะครับมีผู้ใหญ่มาให้เงินได้เงินจากคนใกล้ตัวมีคนใกล้ตัวมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะครับนะครับได้ลาภปากแบบนี้ก็ได้นะนี่คือดวงชะตานี่คือดวงดาวท่านใดที่มีรายได้ออนไลน์รายได้ต่างประเทศก็จะเป็นไปในทางที่ดี ดาวบอกว่ามีโอกาสเสียเงินไปกับกิจกรรมข้องเกี่ยวกับสุขภาพประกันหรือแม้ อะไรบางอ่าเป็นลักษณะของของที่เสียหายก็ได้ของพังก็ได้นะเป็นลักษณะนั้น ท่านใดที่ ทำงานอยู่อยากย้ายงานช่วงนี้ก็อาจจะต้อง อรอไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะนะครับหรือว่าท่านใดที่ จะทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานในช่วงนี้ก็ พยายามแบบรอบคอบหน่อยเพราะว่ามันจะตัดสินใจผิดพลาด นะได้ง่าย นะครับนะรอสักปีหน้าก่อนนะถ้าทำอะไรใหญ่ๆแต่ว่าถ้าทำอะไรเล็กๆไม่ใหญ่มากไม่หมดตัว ลงทุนเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะแก้เคล็ดดวงชะตาโชคลาภนั้นนะครับมีโอกาสได้นะในดวงนี้ ในเดือนนี้นะครับแต่ว่ารายจ่ายต่างๆจะมากขึ้นนะต้องระวังในเรื่องตรงนี้ด้วยแล้วก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานบางคนด้วยนะที่จะต้องมีเรื่องจุกจิกหรือมีเรื่องวิวาทะกันมีเรื่องเหนื่อยใจด้วยกันด้วยนะครับในดวงชะตา ท่านใดที่มีบุตรบริวารระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยด้วยนะนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกัน นะครับผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ